สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ ผมช่างโต้งนะครับ เอ่อวันนี้นะครับ ตัวนี้เป็น Tufton นะอาการก็คือ เปิด ติดติดดับๆนะครับ Tufton เปิดติดติดติดดับดับโอเคนะครับ ตอนนี้คือไม่ติดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรา <laughs> เราดูกันตัวนี้ไม่ติดติดดับแล้วตัวนี้ อันนี้ไม่ติดแล้ว นะครับ ส่วนสาเหตุการเสียเราไม่ทราบเนาะ เพราะว่าลูกค้ามาส่งซ่อมเนาะ อันนี้สายชาร์จนะผมเก็บไว้แยกไว้ให้นะครับ ลองเสียบสายชาร์จดูก่อนนะครับ อืม เปิดได้ โอเค <coughs> อาการแปลกๆ <coughs> เดี๋ยวให้เราแกะดูก่อนนะครับ
ตัวไหนพี่
อืม
ตัวไหน
ไอ้ว่าว่าว่านะดูหน่อยดิดูโต๊ะดูหน่อยดิ แต่ลองดูก่อนลองดูเบื้องต้นก่อนว่ามันทำไมมันไม่ติดอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย ดูอาการก่อน โอเคนะครับผมนะครับ หลังจากที่ใช้เวลาประมาณชั่วโมงครับชั่วโมงกว่าๆของชั่วโมงนะครับ ตัวนี้มืดแล้วนะครับ ตัวนี้ไฟมาแล้ว เดี๋ยวเราลองดู ปกติเวลาเราเสียบสายชาร์จเนี่ยสายชาร์จมันจะ รับไฟสองร้อยยี่สิบเนาะตัวนี้ supply ตัวนี้เป็นตัวแปลงไฟนะครับไปเลี้ยงเอ่อเมนบอร์ดแล้วก็ส่วนหนึ่งก็เอามาชาร์จแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวลองกันนะครับ ดู เช็คก่อนนะครับครบไหมนะครับ น่าจะจบนะครับเดี๋ยวเพราะว่าตอนแรกมันไม่มีไฟ ตัวนี้ไฟมาแล้ว ลองดูก่อน เซิร์ฟเซิร์ฟ โอเคนะครับมาแล้ว โอเค ไม่ดับแล้ว เดี๋ยวลองอัดน็อตแล้วก็เดี๋ยวลอง test กันนะครับสำหรับตัว Tufton นะครับตัวนี้อาการก็คือเอ่อ จริงๆมันเขาบอกว่าติดติดดับๆนะบางทีมันออกไปทางไม่ติดนะครับ โอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เอ่อคาดว่านะครับ เดี๋ยวเราลอง test ก่อน เดี๋ยว search นี่นะครับ Tufton นะครับ เรียบร้อย
พาหัวใจเหน็บหนาว ทำฉันเศร้า เหงาเพราะคิดถึงเธอ ผ่านมานาน ก็อยู่อย่างนี้เสมอ ไม่เคยได้เจอ สิ่งที่หวังค้างคาในใจ ร้องเพลงรอ เรื่อยไปไม่มีจุดหมาย ในหัวใจ เธอไม่เคยมีฉัน
โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับผมนะครับลำโพง Marshall Tufton นะครับ อาการ เอ่อ เปิดไม่ติดนะครับ แจ้งมาว่าติดติดดับแล้วแต่ละเอ่อมันค่อนข้างไปทางไม่ติดนะครับ โอเคนะครับผมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวยืม test วันสองวันนะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรเพิ่มเติมก็เดี๋ยวจะส่งให้นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ
หัวใจฉันเกินเยียวยา